สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราไม่ได้เข้าครัวนะคะ วันนี้จะพามาชมสวน ดอกไม้ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แต่ละต้นนะคะ นี่เป็นพลูด่างนะคะ พลูด่าง อันนี้เป็นต้นอะไรไม่รู้นะคะ ไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าเห็นสวยดีนะคะ ก็เลยปลูกไว้นะคะ เมื่อก่อนจะมีอยู่กอเดียวนะคะ แต่อันนี้เราแยกออกมานะคะ ได้เป็น6กอ 6กระถางเลยนะคะ เมื่อก่อนเขาจะอยู่แบบหนาแน่นเลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็น เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ด้านนี้ก็จะมีสาวน้อยปะแป้งนะคะ กับเงินไหลมานะคะ กระถางถัดมาก็เป็น น้องวัวแดงนะคะ กระถางนี้ก็จะมีเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ กับ สาวน้อยปะแป้งอยู่กระถางเดียวกันนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเสน่ห์จันแดงนะคะ อันนี้เป็นแบบโกนะคะ ด้านนี้ก็จะมี หลายแบบหลายต้นนะคะ อันนี้เป็นกวักโพทองนะคะ ด้านนี้เป็นกวนอิมนะคะ ต้นเล็กๆนี้ก็จะเป็น ปูเล่นะคะ มีเสน่ห์จันเขียวนะคะ ต้นออมทอง สาวน้อยประแป้งนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ ช้างเผือกใบบัว มีร่อนทองนะคะ นกกระทา วัวแดงนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเพชรพันล้านนะคะ อันนี้เป็น ไก่สุดสงวนนะคะ ต้นเล็กๆนี้ก็จะเป็นน้องร่อนทองนะคะ ถัดมาก็เป็นสีเบญจรงค์นะคะ ฝั่งนี้เป็นน้องอีเหนานะคะ ใบใหญ่ๆเลยนะคะ กระถางด้านบนก็เป็นอีเหนาสีชมพูนะคะ สีแดงนี่ก็จะเป็นบับเบิ้ลนะคะ อันนี้เป็น น่าจะเป็น ลูกไม้ป่าก้านดำหรือเปล่าไม่รู้นะคะ นี่จำชื่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะคะ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในนะคะ สองต้นนี้นะคะ ใบด่างสีขาว อันนี้ จำชื่อไม่ได้นะคะ นี่นะคะ แต่ว่าโกสวยมากๆนะคะ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็น ว่านหางจระเข้นะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีงาช้างนะคะ ต้นนี้เป็นฟิโลเลนดอนนะคะ แล้วก็จะมี สับปะรดสีนะคะ พลูด่างใบสวยๆเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น หงสุวรรณนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ น้องเป็นเบบีอยู่นะคะ อันนี้เป็น บอนดำสตูลนะคะ เราเพิ่งเลี้ยงไว้นะคะ ต้นน้องยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นน้องถุงเงินถุงทองนะคะ นี่นะคะ กระถางนี้ก็จะเป็นกุมภกันนะคะ นี่นะคะ ถัดมาก็เป็นม่านนางพิมพ์นะคะ ต่อไปเป็นไก่สุดสงวนนะคะ ต้นนี้เป็นเพชรพิรุณนะคะ ด้านนี้ก็เป็นถุงเงินถุงทองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ โฟมนี้สวยมากๆนะคะ น้องจะออกเป็นสีทองเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านนี้ก็เป็น เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ นี่นะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กก็จะมีทั้งสีชมพูนะคะ แล้วก็กัดสีเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้ถุงเงินถุงทองนะคะ โฟมใหญ่เลยนะคะ ใบใหญ่นี้ก็จะเป็นพระพันวษานะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ต่อไปมาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นฮกหลงนะคะ หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะว่าตอนซื้อมาเขาบอกว่าเป็นฮกหลงนะคะ อันนี้เป็นไก่สุดสงวนนะคะ อันนี้เป็นน้องจอมทัพนะคะ มีอยู่ใบเดียวนะคะ แล้วก็มีน้องร่อนทองนะคะ เขียวๆนี่เป็นเสือพรานนะคะ อันนี้เป็นไก่ตัวงามนะคะ ฟอร์มใหญ่มากๆนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้เป็นสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ ต้นเล็กๆนี้ก็เป็น เหลืองบุษราคัมนะคะ ต้นนั้นเป็นทับทิมชมพูนะคะ สองใบนี้ก็เป็นนางพลิ้วนะคะ ส่วนต้นนี้ของเรานะคะก็จะเป็นนางไหมนะคะ นางไหมของเราเป็น ฟอร์มกอนะคะ มีอยู่4ใบนะคะ เมื่อก่อนมีอยู่5ใบนะคะ แต่ว่าเป็นใบแก่แล้วเราก็ตัดทิ้งนะคะ นี่เหลือน้องเหลืออยู่4ใบนะคะ ดูนะคะสวยมาก อ๋อ เดี๋ยวเรามี บอนกระดาษยักษ์นะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ นี่นะคะ เป็นบอนกระดาษยักษ์นะคะ เป็นบอนกระดาษก้านดำนะคะ ต้นสูงมากนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปกับ น้องบอนสีสวยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ